เตรียมพร้อมครับเตรียมพร้อม ไปตกปลากันครับ แม่อุปกรณ์ครับผม นี่ครับ นี่ วันว่างๆครับผมเบื่อเบื่อครับ นี่ของเครื่องมือครับผมนี่ ที่ใส่ปลาครับ ปลายังไม่ได้ครับแต่เอาที่ใส่ไปแล้ว เบ็ดครับ สี่คันครับนั่นเครื่องออก ถังใส่กุ้งเป็นครับผม โอเคเดินทางกันเลยครับ ยามเย็นครับผมตกปลาครับตกปลา โอ้มือโปรครับมือโปรมือโปร นี่ครับดูบรรยากาศนะครับสะพานคอยร้อยปีครับผม รถผ่านเป็นเนืองเนือง ดูครับดูครับดูฮ่ามันผลัดยิ่งกว่า ดูครับเบ็ดเรียรายเรียงกันเต็มเลยครับเบ็ด นี่ครับ ดูครับ ดูอีกคนนึงครับนู่น จัดไปสี่ห้าตัวแล้วครับวันนี้คนเดียวครับนู่นนั่งไม่คุยกับใครครับ ดูบรรยากาศนะครับ มีการซ้อมแข่งเรือด้วยครับผม นี่ เรามาดูครับ อ่าดูปลาดูปลาครับ ไอ้เก๋าทั้งนั้นครับไอ้เก๋าไอ้เก๋าเก๋าทั้งนั้นครับ ตัวบักเอฟบักเอฟนะครับนี่ โอเคโอเค นี่ กำลังเก็บกลับบ้านแล้วครับตอนนี้ เสร็จภารกิจ เหยื่อก็หมดแล้วครับ เหลือแต่นี่ครับนี่ครับปลารวมครับผมวันนี้ ปลารวมปลารวม นี่ครับ ก็ถือว่าใช้ได้ครับ สามสิบตัวน่าจะได้ครับ อยู่ที่รถอีกห้าครับ
นี่รอดนี่ โอ้วาง
<laughs> นี่ครับตอนนี้ท้องฟ้าเริ่มมืดแล้วครับ อากาศดีมากครับผมลมโหสบายมาก นะครับ
บ้านเราเจ๊เห
บ้านเราเจ๊เหครับตรงนี้บ้านเราเจ๊เห อ่านั่น
เจ๊เหบ้านเรา
<laughs>
สะพานคอยรักร้อยปี
ร้อย ร้อยปี นู่นครับ
ใครไม่มีแฟนก็มาที่นี่ได้เลยนะครับเพราะตรงนี้เป็นสะพานรอยรักอยู่
สวยไหมครับสวยสวย แล้วค่อยถ่ายนานนี่ไม่รู้ค่อยเป็นอะไรนี่ <laughs> โอเคครับผมนี่มารวมครับ โอเค